โอ้ 18 ปีที่มาอยู่สู่เมืองยักษ์ เลี้ยงลูกรักผกาวดี หวนคิดถึงลูกอย่าน้ำตาพราวนี้ลูกบ่าวแม่ทุกข์ทน โอ้ลูกแม่อยู่หนใดแล้ว โอ้ลูกจ๋า ลูกจ๋า ป่าชะนี โอ้ลูกเออ ป่าชะนี โอ้ลูกจ๋า ลูกจ๋า ป่านชะนี้แม่ถามใครทีละหนู โอ้ถึงจะรู้เหตุผล ลูกของแม่ ลูกของแม่อยู่ที่ไหนตอนนี้ ลูกจะกินข้าวแล้วหรือยัง ลูกจะอาบน้ำแล้วหรือยัง ลูกเป็นยังไงบ้างไม่รู้ ลูกจ๋า ถึงยังไงอยากให้ลูกรู้ว่าตอนนี้แม่ยังรัก แม่ยังห่วง แม่ยังคิดถึงเจ้าอยู่ตลอดเวลา คุณพระคุณเจ้า เทโวเทวดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ถ้ามีจริงโปรดคุ้มปักรักษาลูกชายของลูกช้างด้วย ให้ลูกชายของลูกช้างเนี่ย จงมีความปลอดภัยและมีความสุขด้วยเทอญ สาธุ เสด็จแม่ เสด็จแม่เพคะ ทำไมลูกผกาวดี ตั้งแต่เสด็จแม่มาอยู่ที่นครลับโลกเนี่ย ลูกไม่เคยเห็นวันไหนที่เสด็จแม่เนี่ยไม่ร้องไห้เลย 18 ปีเต็มๆ ที่เสด็จแม่ร้องไห้เนี่ย เสด็จแม่บอกลูกได้ไหมเพคะ ว่าทำไมเนี่ยเสด็จแม่ต้องร้องไห้ทุกวันทุกวันเลย ผกาวดีจ๊ะ เจ้าไม่เป็นแม่เจ้าไม่รู้หรอก ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของแม่เนี่ย รู้สึกยังไงเมื่อลูกเนี่ยออกจากอ้อมอกของแม่ แม่คิดถึงลูกของแม่ทุกวันทุกวันเลย เรื่องมันเป็นยังไงเพคะเสด็จแม่ เสด็จแม่เล่าให้ลูกฟังได้ไหมเพคะเสด็จแม่ เอาละลูก วันนี้แม่จะเล่าความจริงให้ลูกฟังทุกอย่าง ในคืนคืนหนึ่งเมื่อ 19 ปีที่แล้วเนี่ยลูก ในตอนนั้นเนี่ยแม่กำลัง อยู่ในห้องพระบรรทมกับเสด็จพ่อของเจ้านั่นก็คือองค์พระเจ้าเทพวิสุทธิ์ หลังจากที่แม่อยู่กับพระเจ้าเทพวิสุทธิ์แล้วเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยแม่ก็ได้มาตื่นอยู่ที่ในป่า ในตอนนั้นเนี่ยแม่ก็มีท้องแก่9 เดือนที่ใกล้จะคลอดแล้วด้วย แม่ก็เลยตัดสินใจคลอดลูกของแม่ที่ในป่า และแม่มีลางสังหรณ์ว่าแม่เนี่ย ต้องพลัดพรากจากลูกของแม่อย่างแน่นอน แม่ก็เลยตัดสินใจ สักรูปสิงหราชไว้ที่ฝ่ามือด้านซ้ายของลูกชายของแม่ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์ได้ แม่ก็พาลูกของแม่หอบหิ้วลูกของแม่เนี่ย เดินทางอยู่ในป่าแห่งนั้น และก็พอดีว่าพ่อของเจ้าในลูกเจ้ายักษ์ทำลายขันเนี่ย มันได้ตามหาแม่เลี้ยงเพราะว่าเจ้าเนี่ยคลอดได้2 อาทิตย์หลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเจ้าก็ได้ล้มหายตายจากไป แม่ของเจ้าก็ล้มหายตายจากไป จากลมปัจจุบัน พ่อของเจ้าเนี่ยมาตกลงกับแม่ว่า ถ้าหากว่าเจ้าเนี่ย ถ้าหากว่าแม่เนี่ยไปเป็นแม่เลี้ยงให้เจ้าเนี่ยจะได้ไหม แม่ก็บอกว่าได้จ้ะแต่ต้องพาลูกของแม่ไปด้วยแต่พ่อของเจ้าไม่ยอม ก็เลยเกิดการฉุดกระชากลากถูแม่ก็เลยจำเป็นเนี่ยต้องทิ้งลูกของแม่ไว้ในป่าแห่งนั้นเอาแสดงว่าตอนนี้ลูกของแม่ก็อยู่ในป่าใช่ไหมเพคะเสด็จแม่ใช่แล้วจ้ะลูก และตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกของแม่จะเป็นตายร้ายดียังไง แม่คิดถึงลูกมากจ้ะลูกเสด็จแม่เพคะใจเย็นๆนะคะเพคะเสด็จแม่ วันนี้ลูกกลัวเสด็จแม่เนี่ยจะไม่สบายพระทัยลูกก็เลยพาตลกหลวงมาให้เสด็จแม่ดู2 คนเพคะใครเนี่ยลูกตลกหลวงนั่นก็คือนายขวัญเมืองแล้วก็นายสมอเพคะ นายขวัญเมืองแล้วก็นายสมอใช่แล้วเพคะเสด็จแม่ อ๋อนายขวัญเมืองนายสมอเข้าไปทำความเคารพเสด็จแม่บุษราแล้ว
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กระหม่อมนายขวัญเมืองขอทำความถวายบังคม หม่อมแม่บุษรา แล้วก็ฝ่ายหญิงผกาวดีพระเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้ะพี่ขวัญเมือง
ครับผม อิสลามุอะลัยกุม มันปราตุนระ อันนี้เหมาะแต่ก็เฮ้ย มึงเราภาษาแขกเราเลย มึงไม่รู้นั่งเฉยๆ ไปตา
อ๋อ นี่ชื่อ
บังสมอครับ
ชื่ออะไรนะ
บังมอ
แล้วไปบังไว้ทำไมล่ะ
ไม่ใช่ ชื่อบังมอ
นั่นแหละไปบังไว้ทำไม
ชื่อบังสมอครับ
แล้วไปบังไว้ทำไมสมอเนี่ย
มันเองไม่รู้ว่างอำโมย มันรู้อะไรเนี่ย คือเกล้ากระหม่อมนี่ชื่อบังสมอ บังนี่มาจากคำว่าพี่ มาจากคำว่าพี่บ่าว พี่ร่วงอะไรพันนั้นแหละ คือบังสมอครับ
อ๋อ ชื่อบังสมอ
ครับ
อ๋อ บังสมอกับนายขวัญเมือง
ครับ
นี่บังสะหม้อเนี่ย รู้สึกจะเป็น
เป็นชาวมุสลิมครับ
เป็นมุสลิม
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยบังสะหม้อ
บ้านเกล้ากระหม่อมนี่อยู่สะกอมครับ
อยู่ที่ไหนนะ
สะกอม
สะกอมที่ไหนเหรอ
ที่จังหวัดสงขลา อ๋อ นี่บ้านอยู่สะกอม บ้านอยู่สะกอมแหละ อันนี้พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยากจะไปก็ไปเที่ยวกันได้ หาดสะกอมสบาย พ่อแม่พี่น้องเออ อันนี้พ้นมานิดเดียวก็เข้าที่เขตจังหวัดปัตตานี อ๋อ เขตจังหวัดปัตตานี เขตจังหวัดปัตตานี กูก็ไม่ใช่มาแต่สะกอม พอได้เมียก็ไปอยู่บ้านเมียที่ยะลานู่นแหละ อ๋อ ไปอยู่บ้านเมียที่ยะลา ไปอยู่บ้านเมียที่ยะลา เมียมึงชื่อไรอะ เมียกู เมียกูก็ชื่อภาษาแขก อันนี้พวกเราก็ได้กับแขก ลูกของบังมานน่ะ ชื่ออะไร อีมีรูนายะ อ๋อ มีรูนายะ นามสกุลอะไรอะ โรโดมาเซะ อ๋อ อันนี้พอมาแต่งกับกูเสร็จทีนี้กูเปลี่ยนนามสกุลเลย เปลี่ยนนามสกุลเลย ดอกูเซ็ง ดอกูเซ็ง อ๋อ นี่เป็นไทยอิสลาม เป็นมุสลิม นี่จริงไหม หมอเดียวเขาบอกว่าโบแขกสูนี่เขาไม่กินหมู ไอ้ยามาว่าโบแขกเลย โบเราอันเราบอกเลยว่าห้ามกินหมู อ๋อ นี่กินไม่ได้ ฮาราม แต่ถ้าเข้าปาก อร่อย อร่อย กินไม่ได้เด็ดขาดเลยหมูอัน มึงเนี่ย เดี๋ยวแรงบันนั้นแต่บาปตายโหงเลย หันร้องหักคอเลยกู กินไม่ได้ กินไม่ได้เลยหมูอัน เนี่ยเขาบอกเลยว่าหมูนี่ถ้าถูกมือมือพอง ถูกมือมือพอง ถูกมือมือพอง อ๋อ ถ้าถูกแขนแขนพอง ถูกพุงพุงพอง ถ้าถูกปากปากพอง ถ้าลงคอกลืนเลยแหละ อ๋อ ว่าได้อยู่ละกันลงคอแล้วนะ อ๋อ นี่เป็นอิสลาม เป็นอิสลาม โอ้ ปาน นี่มึงเป็นอิสลาม เป็นอิสลาม อ๋อ ของสูก็จัด ไอ้หมอก็จัด นี่ของสูมันพรือๆ กับสู้ของเราไม่ได้นะ พรือ เราวันถือศีลห้าข้อ ไอ้หมอ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลอุบาสกอุบาสิกาเขาถือแค่ห้าข้อ แต่ของสูนี่เห็นแก่ตัวเกิน นั้นรอดสูนี่จะศีลข้อเดียว แล้วศีลข้อเดียว แล้วศีลตาแต่หนังลาว แต่อยู่เล่นร้อนๆ อยู่แล้ว อีหมามึงแหละ อันนั้นเบิกระตบกระเตะกัน มึงอย่าแรงบันนี้ แต่อย่าแตกแยก นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็เข้าใจว่าเป็นของอิสลาม เป็นของที่เกิดขึ้นจากอิสลาม อย่าลืมนะ มุสลิมมันแปลว่าอะไร มุสลิมมันก็คือว่าสันติภาพมัน มุสลิม ความหมายของมุสลิมนั้นก็คือศาสนาแห่งสันติภาพ ไทยพุทธมุสลิมเราอยู่กันไปแล้ว แต่พ่อแม่พี่น้องก็ที่ยะลาปัตตานี นราธิวาสเนาะ เราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องกัน ภาพในโซเชียลมันเราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ เห็นไหม โต๊ะอิหมัมเดี๋ยวถูกเจ้าอาวาส เวลาวันพระกับโบโตอิหมัมก็ไปช่วยกวาดวัด พ่อแม่พี่น้องชาวอิสลามก็ไปช่วยกวาดวัด เวลาแขกไปละหมาด เวลามีฮารีรายอหรือว่าอะไรต่างๆ นี่ พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธก็ไปช่วยทำความสะอาด หมายความว่ามัสยิดเราอยู่กันแบบพึ่งพิงพึ่งพาพึ่งอาศัย เราแต่ตูมตามตูมตามอยู่ทุกวัน ไอ้นั้นบ่มาศาสนานะ บ่มาศาสนา บ่มาศาสนาทั้งเพ เพราะมุสลิมของเรานี่เป็นศาสนาแห่งสันติภาพ มึงสังเกตแลตะ ตามใจทำไรนี่เห็นไหม เรารักความสะอาดนั่น รักความสะอาดนั่น รักความสะอาด โอ้ แต่ว่าหม้อมึงจะสุดยอดจริง นี่กูใหญ่ไหมหม้อ เลย นี่ถ้าสมมติว่ากูเข้าอิสลามนี่ มีข้อดีพันพรือมั่ง อ้าว ไอ้เมืองนี่ถ้ามึงเข้าอิสลามมึงอย่าลืมนะ มุสลิมเรานี่ถ้าสมมติว่าเข้ามุสลิมเข้าแขกแล้วนี่ มึงอย่าลืมนะ มีเมียได้สี่คนนั่นนะ มีเมียได้สี่คน มีเมียได้สี่คน อ๋อ กันมีเมียได้สี่คนปะเนี่ย ผมน่าชวนผู้ช่วยจ่าไปมั่งว่ากูกันนั้น ผู้ช่วยจ่า ผู้ช่วยทัด ผู้ช่วยบ่าว อย่าพอมึงกูพาไปแม็ดจ่าเด้อ ผู้ช่วยของผู้ใหญ่เล็ก พาเข้าแขกไอ้จัด นี่มีเมียได้สี่คน มีเมียได้สี่คน นี่ โอ้ น่าสนใจพอดี เวลาเข้าแขกก็ต้องทำพรือมั่ง ก็ต้องขริบเลย ขริบ นี่มึงเป็นโต๊ะยี้มา กูก็เป็นโต๊ะยี้นี่ เป็นโต๊ะยี้ นี่กูขริบได้ ไหนมึงแลกูทีโมว่าของกูขริบได้ไหม ของมึง ไหนลองแลที นี่มาแลมา อัมโบย ไม่พักตัดแล้วของมึง ไอ้ไรวะ ไม่พักตัดแล้ว เข้าแขกอัตโนมัติได้ รอย เบอร์ร้อนว่าของกูหลาวเบอร์ บ้าเปิ้นจัด นี่มึงลูกเมียเดียววันต่างบ้านพันพรือมั่ง อย่าให้กูเล่าวะเมือง ไงมึงเล่า อย่าให้กูเล่าดีวะ เล่าเลยน้ำตามันนี่เลย ค่อยปะกู ปะมึง ปะกู นี่กันแหลงลาว นี่กันโบรู้แหลงตัวเดียวหาว่ากูเป็นคนอกตัญญู พันพรือ อันปะกูที่ได้ตาย ว่าได้ตายเพราะกูอันเบอ ปะนี่คืออะไร ปะนั่นก็คือพ่อเลย อ๋อ ปะนี่คือพ่อ ปะมึงชื่ออะไร ปะกูชื่อบังเตะเลย ปะมึงชื่อบังเตะ ปะกูชื่อบังเตะ แล้วไซแกได้ตาย คือพันนี้เมือง ปะกูที่ได้ตาย อันแต่เด็กกันแกเป็นคนบ้า แกเป็นคนบ้า แกเป็นคนบ้า ถึงทีนี้วันนั้นแหละ ก็เวลาแกบ้า แกบ้าหนักๆ กัน แกอยู่ไม่ แกเที่ยวไป หมายความว่าถ้าสมมติว่าวันไหนแกบ้าคลุ้มคลั่งหนักๆ นี่คือว่าตามใจอะไรนี่แกควัดชาดเลย ควัดชาด ควัดชาดแล้วแกวิ่งรอบทั้งหลาด อันแล้วเหมือนคนบ้าที่เขาว่าเนี่ย อ๋อ ปะมึง แต่ถึงวันที่ตายพันพรือ คือปะกูอันคลุ้มคลั่งเลย คลุ้มคลั่งถึงทีนี้วันนั้นกูล่ามโซ่ติดไว้เลย ล่ามโซ่ถึงโซ่มันหลุดเลย ล่ามโซ่ โซ่หลุด โซ่หลุด ปะกูแต่วิ่งแม็ดทั้งหลาด ถึงแลแต่เวรจัด กูกับน้องกูสองคนนะ กับน้องมึงสองคนเนอะ ไอ้กูนะสะโม น้องกูสะมิด น้องสาวกูสะแมะ อ๋อ สะแมะ อันนั้นหยิกตามป้าไปเลยทีนี้ หยิกตามป้า หยิกตามป้าไป โก้ไปรอดทาง จับเตะกัน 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 เตะไหน ป้ากูอันเลย อ๋อ บังเตะ จับเตะกัน จับเตะกัน แต่เว้นดูป้ากู รอยอะ วิ่งเข้าไปในสนามฟุตบอลในมัสยิดนู่นแหละ เพราะว่าเด็กชายมันเล่นบอลกันอยู่เลย เล่นบอลกัน อยู่เล่นบอลกันอยู่ ไปถึงทีนี้ ไปถึงกลางสนามพอดี กูโก้ไปกับน้องๆ กูว่าจับเตะกัน จับเตะกัน จับเตะกัน ว่าโบเด็กวัยรุ่นนั้น อย่าปอมรุมชัดอากู อย่าปอมตายคาตีนเลย มึงกินเล่ตา โอ้หลวง หรือเข้าใจว่าคนบ้าเลย ตายโหงบนปากกู ได้เรื่องออกจริงกัน นี่ทำอะไรกว่ายิ่งสบายใจมั่งได้โม ฮะ ศิลปะการแสดงแถวบ้านมึง ศิลปะยังไรละ บ้านกูก็ยังร้องแงง ยังร้องแงง ยังลิเกวูดู ลิเกน้ำบูดู ลิเกงูรู อ๋อ ลิเกน้ำงูรู อ๋อ ลิเกงูรู ลิเกงูรูเลย มะโยง มะโยงอะไรล่ะ มะโยง โนราแขกกันเนี่ย โอ้ มะโยง เอ้ย โม กูถามมึงคำดิ ถามว่าพรือเหรอ ไอ้ไรแต่อูรู แต่หัวเจ้าๆ แต่ดังเบเม็ด อะไร มาลอลัดบัด ไอ้นั่นก็เรียกฮาซาน ก็เรียกพรือว่าฮาซาน อ๋อ ก็เรียกฮาซาน เนี่ยเรา หมายความว่าเราสวดสรรเสริญพระเจ้าอะนะ ว่าพรือ อัลลอฮ์บัด บัดนั่นแหละ อ๋อ อันรอบัด รอบัด ไม่รู้นี่กู อ๋อ หลวงเอา ไม่ใช่รู้ กูต้องรู้เนาะ แล้วเป็นแขกเปรตอะไรไม่รู้ ฮัลโหลบัดเปรตอะไร แล้วฮันแต่กูถามมึงมาเนี่ย ก็แต่นะโมตัสสะ แต่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร เบอร์รู้ก็จะรู้นี่เบอร์ อ๋อ จริง อมปัญญาจริงบ่ที นี่แสดงว่าทำไรเป็นมั่ง ไม่ กูทำไรไม่ใช่เป็นนี่ เอาบัดนี้ว่ากูหนังเก่าโนราเก่า เดี๋ยวกันนั้น เดี๋ยวผมจะทำอะไรบายใจให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เสด็จแม่ หม่อมแม่บุษรา แล้วก็น้องผกาวดีได้บายใจครับ
พี่เมืองจะทำอะไรจ๊ะพี่เมือง
เดี๋ยวผมจะขับบทขับกลอนให้ฟัง โอ้ นี่มึงเป็นโนรา อ๋อ กูโนราเก่าเหรอนี่ โนราเก่า โนราเก่า กูเนี่ยโนราเก่า เนี่ยโนราขวัญเมือง อ๋อ ไหนลองทำเลยที เอา ไหนขึ้นโมงที พี่บ่าว อ๋อ นั่นขึ้นโมงนะกูตา เนี่ย ไอ้เมืองได้ขับบทนะคิด ไม่ธรรมดา โอ้ ไหว้พี่น้องที่มากันมากพอ โอ้ เสียงจะได้เนี่ย นี่กล้องถ่ายกล้องนะจ๊ะเด้อ นี่ที่โปกินไม่เม็ดขวดทีนะ <coughs> โอ้ ไหว้พี่น้องที่มากันมากพอชมชายป้อคืนนี้ โอ้ พี่น้อง โอ้ ผมดีใจนักหนา อ๋อ เสียงดี บอกได้เกียร์นึงเลย
อ๋อ ขอขอบคุณเจ้าภาพผู้ที่รับเรามา ผู้ใหญ่เล็กโตหา เราแขบมาทันที ขอบคุณสาวๆ และบ่าวๆ คืนนี้
เฮ้ย เฮ้ย อำโบยเมื่อโรยล่ะ Satu, dua, tiga.
ไม่เอาแล้วนะ กูวิ่งขับมั่งแหละ หมอกูไม่เป็นอยู่เด็กเดียว ขอบคุณสาวๆ นี่บ่าวๆ คืนนี้ ขอบคุณอีกทีที่มานั่งดูผม ฝากเสียงน้องให้ลอยล่องตามลม เล่นให้แฟนชมได้สุขสมอุรา ยับเข้ามาได้ใกล้ๆ เวที ยับเข้ามานี่ แล้วมือปี่ก็บ่นหา แม่เออ หนูไอ้หล่อมันบ่นหา ขอบคุณเจ้าภาพผู้ที่รับเรามา ผู้ใหญ่เล็กเรียกหา เราแขบมาทันที ขอบคุณทุกผู้ที่ท่านมาดูหนัง หลายท่านมาฟังนี่ลูกหนังปราศรัย ใหญ่เล็กคนนี้ท่านก็มีน้ำใจ ท่านโทรหาให้เรามาแสดง
ย่อแม่ครัวมั่งนะ กับข้าวกินดีเพ ผัดไทยหรอยนะ ผัดไทยไชยาได้แรงอก
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่ต้อนรับอย่างดี แม่ครัวงานนี้ น้าจิตเออ ป้าตุนเออ นี่เติ้นดีหลายแฮง ป้าตุนเออ นี่เติ้นดีหลายแฮง ขอบคุณแม่ครัวที่หุงหาข้าวแกง ขอบคุณอย่างแรง และขอบอกขอบใจ มีงานไหรๆ ผมมาใหม่รับใช้ ท่านโทรมาได้ ผมมาใหม่ มาใหม่ ผิดพลาดไปมั่งนี่ลูกห
หนังขออภัย จะกลับไปทำไงดี ไงดี หนหน้าลูกมาเล่นหนัง หลายท่านมาฟัง ท่านอย่าหน่ายอย่าหนี มาเล่นหนหน้าแล้วผมจะมาช่วยฟรีวะ ใจใหญ่เหมือนนั้นอ้อ ใหญ่เล็กใหญ่ใหญ่ครับ เราก็ต้องใหญ่หลบมั่งนะ มาเล่นหนหน้าไม่เอาเบี้ย ไม่เอาสักบาทเลย มาเล่นหนหน้าแล้วผมจะมาเล่นฟรี แต่ค่าราชคืนนี้ก็ช่วยทีจ่ายก่อน น่ารักข้าเจ้างามเอ้ย เอาลงเอา หนูก็เตรียมมีในกะราดเลวเนาะ หนุ่มอย่าเดี๋ยวแคบตา ไม่แคบเหลือกันแน่ พ่อแม่พี่น้องก็อันนี้กันหนังไม่เหลือก็อย่าเดี๋ยวแคบเหลือโปกใช่
เป็นยังไงบ้างเพคะเสด็จแม่ สบายใจขึ้นไหมเพคะเสด็จแม่
สบายใจขึ้นเยอะเลยลูก ขอบคุณมาก ขอบคุณนายขวัญเมือง ขอบคุณนายสะโม่ และขอบคุณผกาวดีมากจ้ะลูก
เพคะเสด็จแม่ แต่ให้แม่สบายใจกว่านี้ แม่อยากจะเจอลูกของแม่ ลูกก็ทนรบแม่รบเราไม่ไหวแล้วเพคะเสด็จแม่ เอาแบบนี้ก็แล้วกันเพคะเสด็จแม่
เอายังไงเหรอลูก
ลูกจะพาแม่เนี่ยไปเจอลูกของแม่ แต่เมื่อแม่เจอลูกของแม่แล้วเนี่ย แม่จำลูกของแม่ได้ไหมเพคะ
จำได้สิลูก ลูกของแม่เป็นผู้ชาย แม่มีลางสังหรณ์ที่แม่เล่าให้ฟังนั่นแหละลูก ว่าแม่เนี่ยน่าจะต้องพลัดพรากจากลูกของแม่ แม่ก็เลยตัดสินใจสักรูปสิงหราชไว้ที่ฝ่ามือด้านซ้ายของลูกชายของแม่
อ๋อ แม่สักรูปสิงหราชเอาไว้
ใช่แล้วจ้ะลูก
เอาแบบนี้ก็แล้วกันเพคะเสด็จแม่ ลูกจะพาแม่หนีไปเองเพคะเสด็จแม่
ฮะ เจ้าจะพาแม่หนีไปเองเหรอลูกผกาวดี
เพคะเสด็จแม่ แต่ในการไปครั้งนี้เนี่ย ลูกคาดว่าลูกจะไม่กลับมานครลับโลกอีกแล้ว ลูกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพคะเสด็จแม่
ก็ไปอยู่กับแม่สิลูก
ไปอยู่กับแม่เหรอเพคะเสด็จแม่
ใช่แล้วจ้ะลูก ไปอยู่กับแม่นะลูกนะ
ให้ลูกไปอยู่ในฐานะอะไรเพคะเสด็จแม่
ไปอยู่ในฐานะลูกของแม่ลูก
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด
แล้วเจ้าไปอยู่ในฐานะอะไรคะลูก
เสด็จแม่เพคะ ลูกชายของเสด็จแม่เนี่ย คงจะโสดอยู่ ลูกขอไปอยู่ในฐานะของลูกสะใภ้ของเสด็จแม่ได้ไหมจ๊ะเสด็จแม่
เอาละลูก ไม่ว่าจะไปอยู่ในฐานะอะไร ให้แม่เจอลูกชายของแม่เถอะนะ แม่ยอมทุกอย่างจ้ะลูก
เพคะเสด็จแม่
เอาละขวัญเมืองสะหม้อ พะยะค่ะ
พวกเธอเนี่ยรู้ดีใช่ไหม ว่าสมควรต้องทำตัวยังไง
รู้ดีพระเจ้าค่ะ อันนี้กระหม่อมจะปิดเงียบพระเจ้าค่ะ กระหม่อมจะไม่บอกใคร จะให้เป็นความลับ เกล้ากระหม่อมก็เหมือนพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะ ไม่ต้องบอกใครนะ เอาไปคนละ 100,000 บาท ไปตั้งตัว จะไปไหนก็ได้นะ ฉันจะพาเสด็จแม่หนี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
มาทางนี้เพคะเสด็จแม่ ไปจัดเตรียมข้าวของกัน จ้ะลูก มาทางนี้จ้ะลูก เพคะเสด็จแม่
ไปแล้ว อยู่ไสอยู่ ได้เบี้ยแสนก็อยู่ไสอยู่ล่ะ เปลือไปชมจันทร์นู่นแหละ นั่งซักไม่พากูไปได้เลยคืน ไอ้อะไรกันไต่โอเต็นได้แล้วมึงไอ้คืน มึงเนี่ยเดี๋ยวพรำนะเบอร์ไรสดนั่นไอ้ปี โอ้ ลืม ไปกันนะนี่ อยู่ไสอยู่ไรหมอ ไปไหนล่ะ นี่ นี่ออกไปทางนี้ นี่ หนีไปไกลที่สุด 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 มา มา มากันนั่น มา เดี๋ยวกูนำทางไป แถวนี้รู้จักดีเลยกู อันนี้ ใหญ่เล็กมั่ง นายกปวนนี่ กำนันเกนี่ ที่ม่านเพ ที่ม่านเพ ไปอยู่แถวปากหมากแถวนั้น ไปซื้อยางสักสวนสองสวน อันนี้พอได้ตัด เดี๋ยว เดี๋ยว มึงแลแต่กลองหมอ พรือล่ะ มึงหาเห็นปลวกขี้หมานี่มั่งตั้งอยู่นี่ แม่เอ้ย จัดเลย แต่นู่นเหมือนพญานาคเลยนู่นหมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไอ้หมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ นี่ปลวกขี้หมานี่ นี่ คนพุทธเราเชื่อว่าเนี่ยไอ้หมอ นี่คือเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมาก่อเป็นปลวกขึ้น มาปกปักรักษาลูกหลาน เจ้าคุณพุทโธและ ข้าแต่เจ้าที่ปลวกขี้หมานี่แหละ จงปกปักรักษานายขวัญเมือง ให้เดินทางอยู่รอดปลอดภัย และก็อย่าให้เกิดภยันตรายใดๆ ทั้งสิ้นแหละ และขอให้สุขภาพแข็งแรง สาธุ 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 เพียง ไอ้บายใจหมอ ไป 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 มา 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 นี่ไอ้โบพุทธเชื่อไรเปรต เปรตเชื่อไรหมาหมา นี่ปลวกขี้หมาไม่ศักดิ์สิทธิ์พรือล่ะ ฮะ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ อะไรแต่บัวไอ้ตั้งเพ่มคนขาดหุ้นน่ะนะ ไม่ใช่เรื่องเลย อิสลามเราโปรเนี่ยจะเชื่อของพวกนี้หวานกูว่าเชื่อ ปลวกกับปลวกเลย ไอ้นี่คนก็ไม่รู้อะไรจะพอปลวกขึ้นในบ้านก็ว่าเจ้าที่ขึ้นแล้วไม่ยอมขุด ไม่ยอมเดี๋ยวตั้มไม่รู้อะไรเหรอ ขุดไปนี่กินแม่ปลวกซะนี่ เพราะอะไรอะ แต่หมอพราหมณ์ตุบตายโหงอะนะ ไม่เกี่ยวเลย กูใจเบลอมันกูเยี่ยวใส่ เล่ที่ว่าทำกูไหม เล่ที่ว่าทำกูไหมก็ไม่ ปลวกแต่ผ่านอยู่ไอ้เบลอ คนขาดหุ้นเนี่ย ได้ ไอ้โม่ เดี๋ยวพบกับกู โอ้ แลต้นพร้าวต้นนี้ ทำไม โอ้ย จัดแลงอกสองปางกันแล้ว โอ้ แลแต่กลาง แลแต่ยอดตรงนั้นนะ เหมือนทาง แม่เอ้ย ทางคลักๆ เม็ด ยอดสองปาง แม่เอ้ย จัดผิดธรรมชาตินี่ อันนี้จัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในนี้ ข้าแต่รุกขเทวดา เทวามาอยู่แต่ต้นพร้าวต้นนี้แหละ อันนี้จงปกปักรักษานายขวัญเมืองให้เดินทางปลอดภัย มีแต่ความสุข มีแต่โชคลาภ ขอให้นายเมืองสุขภาพโชคดีตลอดไปเลย สาธุ สาธุ ไอ้นายเมืองถูกเบอร์สักงวดแหละ สาธุ ขาดทุนแล้วหล่าว แต่มาไหว้ต้นพร้าวอยู่ คนบ้านะ ต้นพร้าวก็ต้นพร้าว มันงอกเอง มันงอกเองนะ แต่มาไหว้บ้าอยู่ ไม่ใช่เรื่อง บ้า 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 ไม่ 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 ต้นพร้าวไหนเทพยดาไรมาอยู่หรอ แลทีว่าเทพยดารู้อยู่จริงไหม อย่าผมกูโรคว่าน เสียว่าน แลที ไม่ แม่เอ้ย ไม่จะยังไรสักสิ่งหนึ่งนี่จ่าทุกไอ้ ได้ ไอ้โม่พบกับกู พบกับกู ไอ้โม่พบกับกู <coughs> ไอ้ข้าแต่นี่ แม่เอ้ย จัดแลแต่กลอง ข้าแต่รุกขเทวดาที่อยู่ในต้นรังตังไก่ รังตังช้าง หมามุ้ยตรงนี้แหละ ตังกอนี้แหละ เต่าลางกันแหละ เนี่ยนี่จัดแม่เอ้ย จัดมาออกปลอกมันตรงนี้ สาธุแหละ จงปกปักรักษานายขวัญเมืองให้มีแต่ความ ไหนก็มีคนรักคนนิยม โอมศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา บารมีอาจารย์เจแล สาธุ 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 อ่ะ ที่มาไหว้ต้นเต่าร้าง ที่มาไหว้ต้นหมามุ้ย ที่มาไหว้รังตังช้างอยู่ คนบ้าน่ะ ก้อนนี้ไม่รู้ของในโจไปไหนเลยที่ว่ายังมั่งไหม นี่เต่าร้างนี่ก็จะยังไร กูเด็ดมาได้ กูยีกันแต่ไกล รังตังช้างนี่อย่าปองกูยีแต่ว่าน แลที่ว่าจะยังไรนี่แต่ไหว้ ให้มันโทกกูทีดิ ให้มันโทกกูทีดิ แล้วให้มันโทกกูสักทีเถอะ เดี๋ยวให้มันโทกกู แล้วกูได้ไหว้เถอะเดี๋ยว แม่เอ้ย แต่ไหว้ของไม่เข้าเรื่อง ของไม่เป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ ทำบ้าๆ ทำผีๆ ทำบ้าๆ ทำหมาๆ แล้วแต่ไหว้ ของไม่เป็นเรื่องไปเชื่อ ทำชีวิตให้ดี ที่ว่าทำงานนู่นทำ ไอ้ ไรจูเลยเตียง ไอ้ โอ้ย เมือง เมืองเออ เจ้าเทมึงเล่นเอากูแล้วเมืองเอ้ย อย่าปม ไอ้ โอ้ย โอ้ย ไอ้ แม่เอ้ย จัด ไอ้เมืองเอ้ย ทำพรือเนี่ย เมืองเอ้ย เจ้าเทมึงเล่นเอากูแล้ว โดดบ่อหมอเอ้ย โดดบ่อ แม่เอ้ย โดดบ่อก็ได้อะ